สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับปฏิบัติการลับปฏิบัติการหนึ่งของทางกองทัพสหรัฐอเมริกา จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน ซึ่งเรียกได้ว่าปฏิบัติการนี้เพียงปฏิบัติการเดียวเนี่ยนะครับผมได้สร้างความได้เปรียบให้กับกองทัพสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างสูงในเรื่องของการศึกษาเทคโนโลยีของฝั่งศัตรูของเขาอย่างสหภาพโซเวียตในตอนนั้น มันคือแผนการในการที่จะขโมยเทคโนโลยีทางทหารอย่างหนึ่งที่สำคัญกับกองทัพโซเวียตมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์ gunship อันโด่งดัง Mi-25 Hind D นะครับ ปฏิบัติการขโมยฮอครั้งนี้เนี่ยมีชื่อว่า Operation Mount Hope 3 เรื่องราวของมันจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มรับฟังกันได้เลยครับ ในช่วงต้นยุค 70 เนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยโซเวียตเนี่ยมีเทคโนโลยีอย่างหนึ่งที่ในยุคนั้นเนี่ยนำยุคสมัยมากๆเลยนำอเมริกาไปด้วยซ้ำนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของฮอ gunship ฮอ Mi-24 ของโซเวียตเนี่ยเป็น Attack Helicopter ที่เรียกได้ว่ามีอานุภาพทำลายล้างสูงมากๆในยุคนั้น ถึงขนาดที่มันเนี่ยได้ชื่อเรียกเลยนะครับว่าเป็น Flying Tank หรือว่ารถถังบินได้ ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีหนึ่งนะครับผมที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยากได้มาครอบครอง อยากได้มาศึกษามากๆเลย แต่ว่าปัญหาเนี่ยคือการจะได้เฮลิคอปเตอร์ศัตรูในสภาพสมบูรณ์มาสักลำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลย มันไม่ได้เหมือนกับรถถังนะครับรถถังเนี่ยเวลามันพังเนี่ยนะครับ tank crew หรือพลรถถังเนี่ยก็จะทิ้งรถถังคันนั้นไปมันพังอยู่กลางถนนนั่นแหละ การมาเก็บกู้เพื่อเอาไปแยกชิ้นส่วนเอาไป reverse engineering เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายดายกว่า เพราะมันเนี่ยสามารถเก็บอะไหล่จากหลาย ๆ คันมาได้ถูกไหมส่วนนี้พังเนี่ยก็ไปเก็บอีกส่วนจากคันอื่นแทน ไม่ใช่เรื่องยากอะไรในการจะหาเทคโนโลยีรถถังจากฝั่งของศัตรู แต่ถ้าเป็นฮอสักลำเนี่ยการจะเก็บกู้เนี่ยทางเดียวที่ทำได้ก็คือต้องไปเก็บจากซากฮอที่มันตกถูกไหมซึ่งซากฮอที่มันตกเนี่ยนะครับผมพอจะเอาไป reverse engineering เอาไปศึกษาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์มันอาจจะเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นทางที่ดีกว่าเนี่ยคือการได้ฮอลำที่ยังไม่ถูกโจมตียังไม่เสียหายมา เอามาทำการแกะชิ้นส่วนแล้วก็เอามาศึกษา แต่การจะได้ฮอที่สมบูรณ์แบบนั้นมากๆมาเนี่ยใครมันจะไปยอมให้ล่ะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นฮอ gunship จากทางฝั่งโซเวียตเองเลยเนี่ยโอกาสที่สหรัฐจะครอบครองมันเนี่ยยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ทางเดียวที่ทำได้เนี่ยคือต้องไปหานะครับผมมาจากประเทศพันธมิตรของโซเวียตที่โซเวียตส่งฮอส่งอาวุธเหล่านี้ไปสนับสนุนการรบนั่นเอง ซึ่งในปี 1988 เนี่ยมันก็ได้มีศึกสงครามหนึ่งที่เป็นนะครับผมพันธมิตรของทางฝั่งโซเวียต ต่อสู้กับพันธมิตรของทางฝั่งโลกตะวันตกอย่างฝรั่งเศส นั่นคือสงครามระหว่างประเทศลิเบียกับประเทศชาดในปี 1988 นั่นเองนะครับ ทางกองทัพโซเวียตเนี่ยได้มีการนะครับผมส่งเฮลิคอปเตอร์ gunship รุ่น Mi-25 Hind D ซึ่งมันเป็น Mi-24 เนี่ยนะครับผมแต่เป็นรุ่นส่งออกให้กับกองทัพของลิเบียในการเอามาต่อสู้ในสงครามครั้งนี้ ซึ่งทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้ร่วงรู้ข่าวมานะครับผมว่าได้มีการนะครับผมจอดทิ้งเฮลิคอปเตอร์ Mi-25 ที่มีความเสียหายเล็กน้อยและรอการซ่อมแซมอยู่ ในพื้นที่โออาดิดุม ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมของทางกองทัพลิเบีย และอยู่ห่างจากฐานทัพลิเบียเนี่ยไม่กี่กิโลเอง แต่ทางสหรัฐเนี่ยเห็นว่าโอกาสแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีมาบ่อยนะครับผมเลยได้วางแผนปฏิบัติการจะขโมยเจ้าฮอลำนี้เนี่ยกลับไปยังสหรัฐและเอาไปแยกชิ้นส่วนเอาไปศึกษาจะได้รู้ทันเทคโนโลยีของศัตรูนะครับ ปฏิบัติการ Mount Hope 3 จึงได้เกิดขึ้น ในวันที่ 10 เดือนมิถุนายนปี 1988 เนี่ยทางสหรัฐเนี่ยนะครับผมได้ส่งเครื่องบิน C5 Galaxy ซึ่งเป็นเครื่องบินขนส่งเนี่ยบินมายังประเทศชาดจำนวนทั้งหมด 2 ลำ ในลำแรกเนี่ยเขาไม่ได้บรรทุกอะไรมานะครับผมส่วนลำที่2เนี่ยข้างในเนี่ยมีฮอ MH47 หรือว่าชีนุกใส่มาด้วย 2 ลำ พร้อมกับนายทหารอีก 75 นาย ส่วนทางฝรั่งเศสเนี่ยก็ได้ช่วยเหลือโดยการส่งเครื่องบินรุ่น Mirage F1S มาจำนวนฝูงบินหนึ่งนะครับผมเพื่อมาคอยปกป้องเครื่องบิน C5 Galaxy ซึ่งก็เรียกได้ว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มีการติดต่อไปยังนะครับผมรัฐบาลของชาร์ดแล้วว่าเนี่ยจะปฏิบัติการนะครับผมภารกิจลับในพื้นที่ประเทศชาร์ดนะ ซึ่งรัฐบาลชาร์ดเนี่ยก็อนุมัตินะครับผมในการทำภารกิจแต่ว่าไม่ขอมีส่วนนะครับผมไม่ขอช่วยเหลืออะไร ซึ่งแผนของทางสหรัฐเนี่ยก็คือจะส่งฮอชินุกไปนะครับผม2ลำไปยังพื้นที่อูอาดิดุม ซึ่งก็เป็นพื้นที่ในประเทศชาร์ดแต่ว่าถูกยึดครองโดยกองทัพลิเบียไปแล้ว เพื่อไปนะครับผมขโมยฮอ Mi-25 ที่จอดทิ้งไว้อยู่เนี่ยกลับสหรัฐอเมริกา โดยการใช้ฮอชินุกเนี่ยนะครับผมบินเข้าไปยังพื้นที่นั้นแบบเงียบที่สุดที่จะทำได้ แล้วก็แบกเจ้าฮอลำนี้เนี่ยนะครับผมกลับมายังพื้นที่ของฐานทัพอากาศของชาร์ตเพื่อที่จะบรรจุฮอลำนี้เนี่ยใส่เข้าไปยัง C5 ลำที่ห้อง cargo เนี่ยยังว่างอยู่นะครับแล้วก็บินกลับไปสหรัฐเพื่อไปแยกชิ้นส่วน ซึ่งหน่วยที่ต้องรับผิดชอบในภารกิจนี้เนี่ยนะครับผมมันคือกรมทหารการบินปฏิบัติการพิเศษที่ 160 หรือว่า 160 Special Operation Aviation Regiment เรียกสั้นๆว่า 160 SOAR ซึ่งหน่วยนี้เนี่ยมีชื่อเล่นว่า Night Stalker นั่นเอง ซึ่งกลางดึกวันที่ 10 เนี่ยพวกเขาก็ได้เดินทางนะครับผมไปยังพื้นที่อัวดิดูม แล้วก็เจอกับเจ้าฮอไฮลำนี้จริงๆ ก็ได้เริ่มทำปฏิบัติการการขโมยเลยนะครับผมได้มีการใช้สลิงจากฮอชีนุกลำหนึ่งเนี่ยในการยกฮอลำนี้ขึ้น ส่วนฮออีกลำเนี่ยนะครับผมตอนแรกเนี่ยก็เอามาไว้เพื่อเป็นสำรอง แต่เพียงชีนุกลำเดียวเนี่ยก็สามารถยกเจ้าฮอ Mi-25 นี้ได้สบายๆ ซึ่งก็เรียกได้ว่าพวกเขาเนี่ยบินเข้าไปยังพื้นที่เขตน่านฟ้าของกองทัพลิเบียโดยที่ไม่ได้ถูกจับได้เลยนะครับผมไม่มีใครรู้เลยว่าเขาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ได้ทำการขโมยฮอเนี่ยบินกลับไปยังฝั่งของกองทัพชาร์ตอุปสรรคอย่างเดียวที่พวกเขาเจอเนี่ยนะครับผมคือพายุทรายแต่ว่ามันก็ไม่สามารถทำอะไรฮอชินุกได้ เมื่อถึงฐานทัพอากาศปุ๊บเนี่ยพวกเขาก็ได้ทำการบรรจุเจ้าฮอไฮ Mi-25 ลำนี้เนี่ยใส่ไปข้างในเครื่องบิน C5 แล้วก็ทำการบินกลับสหรัฐอเมริกาในทันที ก็เรียกได้ว่าปฏิบัติการนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับผมและก็ไม่มีผู้สูญเสีย ไม่มีการปะทะเกิดขึ้น ทางอเมริกาก็ได้เทคโนโลยีฮอ gunship Mi-24 หรือ Mi-25 ของทางโซเวียตเนี่ยไปศึกษาอย่างสบายๆ เพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะจุดอ่อนเนี่ยมันอยู่ตรงไหน performance เป็นยังไง ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมกับภารกิจนี้เป็นไงครับทุกคนชอบกันไหมกับเรื่องราวสั้นๆของปฏิบัติการลับจริงๆเนี่ยมันยังมีปฏิบัติการลับแปลกๆแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นทั่วโลกแทบทุกยุคสมัยเลยถ้าเกิดใครอยากฟังปฏิบัติการอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าทักมาบอกกันได้นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ